ก็สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้หมิวจะมารีวิวตัวละครใหม่กันนะคะควีนอิซาเบล วันนี้เราก็ได้รับเกียรติจาก น้องธันวาจากแคน MVP นะคะ วันนี้น้องเขาก็คือน้องเขาปิดตัวใหม่นะคะ ก็คือ น้องเขาจะให้มารีวิวตัวใหม่นะคะ ว่ามันเป็นตัวยังไง เพราะว่าเวันนี้หมิวไม่ได้ปิดเนาะหมิวไม่ได้ทำแต่ก็จะมารีวิวให้ดูนะคะว่า ความสามารถของตัวนี้จะเป็นยังไงนะคะ มาไหนๆก็เนาะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
เริ่มเกม มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลยยินดีต้อนรับเข้าสู่อารีนา
เราคนแรกซะด้วย
ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวเราเริ่มก่อนเนาะ
Double 12 เลือกฟังก์ชันพิเศษกรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย เลือกพื้นที่ที่จะติดตั้งหลุมดำ
สร้างแลนด์มาร์ค
ตรงนี้แล้วกัน
แลกเปลี่ยนหลุมดำ กรุณาเลือกฟังก์ชันพิเศษ กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย เลือกพื้นที่ที่จะติดตั้งหลุมดำ
สร้างแลนด์มาร์ค
ตาฉันแล้ว แลกเปลี่ยนหลุมดำ Double 4
เนี่ยค่ะ skill เดี๋ยวนะ เนี่ยถ้าเราสร้าง land แล้ว
เลือกพื้นที่ที่จะติด
สร้างแลนด์
ถ้าเราวางหลุม
ตั้งหลุมดำ
มาร์ค
เงี้ย
แลกเปลี่ยนหลุมดำ
อ๋อ
ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวนะคะ ขอทอยการ์ดก่อน
9 เลือกพื้นที่ที่จะติดตั้งหลุมดำ
สร้างแลนด์มาร์ค
แลกเปลี่ยนหลุมดำ
เราจะไม่ไปไหนนะคะ นี่อะค่ะ ก็มี skill เขาจะมีให้เลือก กักขัง การ์ดกักขัง เนาะ มันจะมี1ใน3มันก็เหมือนคล้ายๆลิโกะเนาะ skill ที่มันจะมีให้เลือกอะไรเงี้ยค่ะ
10
เดี๋ยวเราไปดู skill ก่อน เนี่ยเนาะ เมื่อฝ่ายตรงข้ามตก landmark ของฉันเนี่ยค่ะ
Double 10
ใช่ไหม โอกาส 50% ใช้เอฟเฟกต์กระทบเมื่อทอยต่อแล้วผ่านตรงข้าม
สร้างแลนด์มาร์ค
อันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะคะ
สร้างหลุมดำ
หลุมดำออก
10 สร้างหลุมดำ
แล้วก็เขาดูดเรานะ อ๋อ ก็จะมี skill เคลื่อนย้าย เหมือนลิลิธเลยเนาะ เราก็ไปตุก
4
ใช่ เหมือนลิลิธเลยค่ะ ตรง skill เนี้ย นั่นไง
ใช้การ์ดป้องกันไหม
เอาแล้ว
ใช้การ์ดป้องกัน
เนี่ยค่ะ ก็จะเป็น skill ตรงนี้ออก
ไม่นะแล้ว
ตายแล้ว ตายแล้ว ไม่รอด
11ไม่นะ
เรายังไม่ค่อยได้ดู skill มาเดี๋ยวหมิวจะเปลี่ยนตัวก่อน
เฮ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
เดี๋ยวหมิวจะเอา
มาเลยมาเลย
ไอ้ตัวนี้ไปนะคะ เดี๋ยวขอจัดเอาหมี เดี๋ยวจะเอานาเดียไปดูซิจะเป็นยังไง
ยินดีต้อนรับค่ะ เริ่มเกม มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลยยินดีต้อนรับเข้าสู่อารีนา
คนแรกอีกแล้ว
ตาฉันแล้ว
บัฟมันจะเป็น เมื่อเริ่ม turn ของฉันโอกาส 70% ชาร์จโล่ สามารถชาร์จได้สูงสุดหนึ่งขั้น เมื่อฝ่ายตรงข้ามโจมตีจะใช้โล่เพื่อป้องกัน อ๋อ
Double 8
โอ้ย ตาย
ตาฉันแล้ว 4 เลือกฟังก์ชันกรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย เลือกพื้นที่ที่จะติดตั้งหลุม
สร้างแลนด์มาร์ค
เดี๋ยวเราจะวางตรงนี้
ดำ แลกเปลี่ยนหลุมดำ
ค่ะแล้วสมุดก็จะมีการ์ดก่อสร้าง การ์ดผลกระทบ กักขัง ถือว่าใช้ได้นะคะตรงนี้
Double 12
เนี่ยค่ะ บัฟ เมื่อฝ่ายตรงข้ามติดตั้งหลุมดำโอกาส 70% แลกเปลี่ยน อ๋อ ก็คือถ้าเราสร้างหลุมใช่ไหม มันก็จะมี 70% นะคะ ที่จะเปลี่ยนหลุมของเรา คือเราไปวางเขาอะ วางหลุมให้เขาอะ แล้วมันก็จะย้ายไปที่หลุมของเราแทนอย่างเงี้ยค่ะ เราจะโดนอีกแล้
สร้างแลนด์มาร์ค
ว
9
เมื่อก่อสร้างอาคาร โอกาส 40% สร้างแลนด์มาร์คอัตโนมัติ
สร้างแลนด์มาร์ค
ก็จะมีแลนด์ผุดมานะคะ
หลุมดำ
เนี่ย skill ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ก็คือ turn แรก เนี่ย เราก็จะเลือก 1 ใน 3 เอฟเฟกต์ ก็เหมือนริโกะ
Double 12
ใช่
ตาฉันแล้ว
หมิวจะทอยสดไปก่อนนะคะ
9
โอ้โห
Double 10 9
อ้าว
ตาฉันแล้ว Double 10เลือกพื้นที่สร้างแลนด์มาร์ค
เนี่ยค่ะเดี๋ยวหมิวจะวางหลุมตรงนี้นะ แล้วดูดิว่าเขาจะ
ตาฉันแล้วแลกเปลี่ยนหลุมดำ
skill เขาไม่ออก
5เลือกพื้นที่ที่จะติดตั้งหลุมดำ
สร้างแลนด์มาร์ค
แลกเปลี่ยนหลุมดำ
เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ พอเราวางหลุมแล้วเนี่ย ถ้า skill เขาออกเนี่ย คือเขาก็จะย้ายมาวางหลุมที่ของเรา
6
หลุมก็จะเปลี่ยนนะคะ มาวางที่ land ของเราแล้ว ถ้าเราไปตกก็คือจะไปตกที่ land ของเขา
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
ดูดออก เดี๋ยวเราจะลองดูนะ จะลองตกตรงนี้ดู
8
จะดูดไหม
เลือกพื้นที่ที่จะติดตั้งหลุมดำ
เราต้องวางตรงนี้
สร้างหลุมดำ
ไม่ดูดด้วย ไม่ดึงไป
3สร้างแลนด์มาร์ค
เนี่ยค่ะ ก็คือ land เขาจะออกอัตโนมัติ คือ land มันจะผุดอัตโนมัติเนาะ
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างหลุมดำ
เราโดนแล้ว มีกักขังด้วย ได้แล้ว นั่นไง เราจะรอดไหม อ้าว
เลือกพื้นที่ที่จะติดตั้งหลุมดำ
เราต้องมาวาง
สร้างหลุมดำ
เราจะมาดูว่าเราจะฆ่าเขาได้ไหมตัวนี้
7 กรุณาเลือกฟังก์ชันพิเศษ กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
เราจะมาตรงนี้
เลือกพื้นที่ที่จะติดตั้งหลุมดำ
ได้ไหม ตรงนี้ ได้ไหม
แลกเปลี่ยนหลุมดำ
ไม่ได้อะ คือเหมือนกับ ตรงนี้นี่คือเหมือนกับ
9ตาฉันแล้ว
คือเราฆ่าเขาไม่ได้ใช่ไหม
5เลือกพื้นที่ที่จะติดตั้งหลุมดำ
เอานี่ก่อน
แลกเปลี่ยนหลุมดำ
เขาจะมีบัฟก็คือการที่ไม่ให้เราดึงไปเห็นไหมคะ skill ก็จะออกอีกแล้ว มาวางหลุมที่เราอีกแล้ว
Double 6
เนี่ย ถือว่าโหดอยู่นะ หรือว่าหมีต้องหาแล้วเนี่ย นั่นไงคะ skill ยาเขาออกแล้ว เขาจะย้ายเราแล้ว เขาจะย้ายเราไปไหน
9
นั่นไงคะ
ใช้การ์ดป้องกันไหม ใช้การ์ดป้องกัน
ไม่นะ
10 สร้างแลนด์มาร์ค สร้างหลุมดำ 7สร้างหลุมดำ ไม่นะ
skill เขาย้ายอีกแล้วเนี่ยค่ะ ออกดีมากเลยอ่ะ เหมือนลิลิธ เหมือนลิลิธกับ ตัวริโกะกับลิลิธที่จะอยู่ในตัวเดียวกันเนาะ
Double 12
เพียงแค่เอฟเฟกต์ skill แค่ต่างกัน
เลือกพื้นที่ที่จะติดตั้งหลุมดำ
เดี๋ยวเราวางตรงนี้
ตาฉันแล้ว แลกเปลี่ยนหลุมดำ 7
เห็นไหมน่ะ เห็นไหมหลุมดำ หลุมดำมันก็จะย้ายมาที่ของเรา
Double 12 Double 12 8สร้างหลุมดำ ตาฉันแล้ว